เอาท้ายนี้ นี่สมัยกูกรีด ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
แม่นบ่เอาแม่นเดาเอาบ่
แมนนี่ ปีกูไปอยู่กับนายกวิเชียน
ป๊าดจะต้นใหญ่แท้ปานต้นยางใหญ่พุ่นตัวนี่แหม่
นี่ ห้อยกูกรีด บักปริญญา บักหัวงอกมากรีดซอยเนี่ย เปิดหน้า
ต้นบักใหญ่คักใหญ่เนี่ย
มาเบิ่งต้นนี้
เบื้องต้นนี่
นี่ นี่นี่นี่มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆเออ
โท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  นี่แต่ต้นบักใหญ่
นี่ห้อยกูกรีดนี่
มันจะปีแล้วเนี่ย
ห้อยจากปีแล้วเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วแต่กูกรีดนี่
ฮะ เอาออกขายได้แล้วตัวนี้
นี่มาเบิ่งนี้
โละขาย
เบิ่งนี้อีก
ได้แล้วตัวนี้
โอ้มาเปิดหนาซองแล้วเนี่ย
ใส่
เนี่ยหนานี่กูกรีดตำๆนี่เห็นปะเห็นปะ
โอ้เบิ่งดูยางอันสวนนี้มันพันสองตัวนี้ยางไม้นี่บุรุษว่าจากต้น
มึงเบิ่งดิ มึงมาเบิ่งที่เนี่ยมองกูนอนน่ะ
โอ้ย ลูกกูก็นอนทักกันละกูก็คิดว่าตอนลูกกูนอนอยู่ดอก
มันกูนอนตีนอยู่นี่
มันบักสัวลูกกูยังอัดวิดีโออยู่